สวัสดีครับวันนี้ก็พามาชม สินค้ามือสองนะครับทางร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับสำหรับวันนี้ จะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ 10 นะครับ เดือนเมษายน 2565 นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับตั้งอยู่ที่ บ้านม่วงตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับเบอร์ติดต่อนะครับ 095-224-6497 และก็ 087-421-7464 ครับเดี๋ยววันนี้จะพา รีวิวนะครับเดินชม สินค้ามือสองสำหรับท่านที่ ต้องการนะครับสำหรับช่วงสงกรานต์นี้นะครับก็พอมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ เดินเข้ามาก็มาเจอสายไฟนะครับ สายไฟก็มี หรือว่าสาย multi-core นะครับ ก็มีรุ่น สาย multi-core นี่ก็ตัวนี้สภาพสวยๆเลยทีเดียวนะครับของลีดนะครับ นี่ครับ ของลีด ตัวนี้16นะครับ16 คอ ตัวนี้นะครับ16 คอนะครับของลีดนะครับ ของลีด16 คอตัวนี้ ยังไม่ได้ถอดเลยนะครับ ก็เก็บไว้อย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว รุ่นนี้เลยนะครับเดี๋ยวถอด เดี๋ยวนะครับ ดูนะครับของลีดนะครับสภาพใหม่ๆนะครับ16 คอนะครับ16 คอตัวนี้นะครับยาว ประมาณ โดยประมาณนะครับ ด้านนี้เป็นด้านหัวนะครับ หัวจุบนะครับ ตัวนี้ก็ อยู่ที่ 3,500 นะครับ ไม่รวมส่งนะครับ สวยๆนะครับใหม่ๆนะครับดูนะครับหัว ตัวนี้นะครับ 3,500 นะครับ สนใจก็แวะมาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับแล้วก็มาที่ rack นะครับ rack ก็มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ ราคาบ้านๆนะครับ สายไฟนะครับ สายไฟ มีเบอร์ใหญ่เบอร์เล็กนะครับ ตู้โหลดนะครับตู้โหลดตัวนี้ นะครับ 7,000 บาทนะครับ สนใจก็ โทรสอบถามได้นะครับ หรือว่าเครื่อง step down นะครับพอมีนะครับ นะครับสนใจโทรสอบถามได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ เป็นพวก power นะครับ power amp นะครับ Lab Green นะครับ Lab Green นะครับ รุ่นนี่นะครับ รุ่น EP 14,000นะครับ EP 14,000มีทั้งหมด4แท่นนะครับ ตัวนี้คุณสมบัติโหลดได้2โอห์มนะครับสเปคเท่ากับ ของ Cyber 14D นะครับตัวนี้สเปคเดียวกันนะครับ ดูด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ มี ระบบไฟเข้าออกนะครับ เราจะปรับ เรื่อง ไฟเข้าออกนะครับ ก็คุณสมบัติ โหลด2โอห์มได้นะครับข้างละ4ได้นะครับแรงนะครับตัวนี้นะครับ Lab Green นะครับ สำหรับมีอยู่4แท่นนะครับ Lab Green นะครับ4แท่นสำหรับท่านที่ มองหาอยู่นะครับสนใจก็ สอบถามได้นะครับราคาอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับตัวนี้ Lab Green นะครับ มีทั้งหมด4แท่นนะครับหรือว่าจะเป็น Honix Pro 15 นะครับ Honix Pro 15 คุณสมบัติก็โหลด2โอห์มได้เหมือนกันนะครับตัวนี้แรงๆขับเบสนะครับตัวนี้ก็ขับเบสนะครับ แรงๆนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับขับเบส18 นะครับดอก 18 นี่ข้างละ 4 ได้สบายนะครับ สำหรับ ตัวนี้และก็ตัวนี้นะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบแบรนด์ไหนก็ แวะมาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับสำหรับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 15,500 บาทนะครับ สนใจแวะมาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ นะครับก็มี 3,600 RMS นะครับ 18,500 บาทนะครับ หรือว่าจะเป็นนี่นะครับ Power Amp นะครับ มีหลายรุ่นนะครับหรือว่าจะเป็นนะครับอะตอมนะครับอะตอม 13,500 บาทนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่มี Power Amp นะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็แวะมาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ก็พอมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับวาเทค 9D นะครับก็มีเหลืออยู่3แท่นนะครับ สำหรับท่านที่ สนใจ นะครับตู้นะครับ AJ นะครับตัวนี้ Audio Jockey นะครับ Audio Jockey ใหม่เลยนะครับยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น Audio Jockey นะครับ เป็นรุ่นนะครับ AJ บินนะครับ AJ บินนะครับ 118L นะครับมันมี L กับ R นะครับ เป็นของใหม่เลยนะครับแต่ขายในราคามือสองนะครับ 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทนะครับดูนะครับสภาพยังไม่ได้แกะกล่องนะครับก็มีอันนี้ผมแกะออกให้ชมนะครับ นี่นะครับยังไม่แกะเลยนะซีลอยู่นะครับแต่วันนี้ขายโละสต็อกนะครับขายในราคา 7,500 บาทนะครับ ใหม่มากนะครับ ก็มีอยู่ที่6ใบนะครับ <coughs> ยังไม่เคยใช้งานนะครับยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ หรือว่าจะเป็น ตัวนี้นะครับ Audio Jockey ตัวนี้2x1 นะครับ อันนี้เป็น10นิ้วนะครับเป็นรุ่น เดี๋ยวดูรุ่นนะครับ สภาพใหม่เหมือนกันครับ นี่นะครับเป็นรุ่นใหม่เลยครับ210 Mark II นะครับ700 วัตต์นะครับตัวนี้นะครับ210 Mark II ใบไม่ใหญ่นะครับเล็กนะครับ เหมาะนะครับในการ ไปมานะครับมีทั้งหมด16ใบนะครับ8แหลกนะครับขายพร้อมแหลกนี้นะครับ แหลกละ 16,500 บาทนะครับ พร้อมแหลกนะ 16,500 บาทนะครับ โอ้โหถูกมากเลยนะครับถูกมากนะครับสำหรับแบบนี้นะครับ 16,500 บาท เฉพาะแยกเป็นตัวตัวนะครับ แยกเป็นตัวตัวนี่ แทบ ราคานี่โอ้น่าสนใจมากนะครับราคาอยู่ที่ ใบละ 6,000 ถึง 7,000 นะครับเราแหลกอีกนะครับโอ้โหถูกมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สภาพสวยนะครับสภาพสวยเป็นสินค้ามือสองนะครับแล้วก็มาชมนะครับ JBL แท้นะครับของ USA นะครับ ตู้นี้12นิ้วนะครับ12นิ้วนะครับของ JBL นะครับแหลมพิเศษนะครับมีที่ปรับด้วยนะครับ สังเกตนะครับเหมือนกันนะครับที่ปรับด้วย แหลมนะครับ อันนี้ถ้า ท่านที่ ไม่เคยเห็น นี่ก็มาชมได้นะครับสำหรับ JBL รุ่นนี้นะครับสำหรับคอ JBL น่าจะรู้ดีนะครับเป็นรุ่นไหนนะครับเดี๋ยวผมดูให้ นี่นะครับ เป็นรุ่น G730 นะครับ ของ USA นะครับ USA นะครับตัวนี้นะครับแท้นะครับตู้แท้ นะครับสำหรับ คอนะครับ JBL ตัวล่างนี้ก็สภาพสวยเหมือนกันนะครับ โอ้โหสวยเลยทีเดียวนะครับ สภาพ สวยนะครับ ตัวล่างนี่ 7,000 นะครับตัวละ 7,000 บาท นะครับคู่หนึ่งก็ 14,000 บาทนะครับเป็นของแท้เหมือนกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็แวะมาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับหรือว่าจะเป็นมิกซาวครับนะครับ นะครับสนใจก็แวะมาเลือกชมได้นะครับโดยเฉพาะตู้นะครับ ในช่วงสงกรานต์นี้ยังเปิดอยู่นะครับให้ท่านได้เลือกนะครับ <coughs> โทรสอบถามรายละเอียดได้ตู้ยามาฮ่าก็มีนะครับตู้ยามาฮ่า นะครับพาเดินชมตู้ยามาฮ่า ตู้เสียงกลาง ยามาฮ่า ตู้แท้หมดนะครับ ตู้เบสซับเบสของยามาฮ่านะครับ ตู้ JBL อีกรุ่นนี้นะครับ แท้หมดนะครับที่นี่นะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับหรือว่าจะเป็นตู้อเมเจอร์นะครับอเมเจอร์นะครับอเมเจอร์เดิมๆนะครับ ตู้เบสของ Eco ของ East นะครับตู้ ราคาบ้านๆนะครับ Power ก็พอให้ท่านได้เลือกชมได้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็แวะมาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอหรือว่าจะเป็นพวกนั่งร้านนะครับก็มีนะครับพวกทัดนะครับ สนใจแวะมาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 095-224-6497 แล้วก็ 087-421-7464 ครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับที่ติดตามนะครับสำหรับท่านที่ เลือกนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับมี mix นะครับ mix ยามาฮ่าแท้นะครับ ตัวนี้ แท้นะครับอุปกรณ์ครบนะครับใหม่มากครับ90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับดูนะครับ เป็น20 Channel นะครับ20 ช่อง เป็นรุ่น นี่นะครับรุ่นนี้นะครับ นะครับสนใจโทรสอบถามได้นะครับ 095-224-6497 หรือว่าจะตู้จิต้านะครับก็พอมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ